ทริปวันหยุดเที่ยวใหนดีมาครับ ไปพร้อมกับพวกเราเลย บอกเลยว่าที่เนี่ยเด็ดบรรยากาศดีสุดๆ feel แบบชิลๆสบายๆ ติดป่าติดเขา แต่จะมีใครติดเราไหมนะ นาชลบุรีฟาร์มแอนด์คาเฟ่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรด้านใน บรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ที่จอดรถเยอะนะครับที่จอดรถเพียงพอนะครับ ใครที่เข้ามา สวัสดีครับถึงแล้วนะครับ ที่นาชลบุรี แอนด์คาเฟ่นะครับไปเดี๋ยวไปชมกัน วันนี้เราอยู่กันที่นาชลบุรีฟาร์มแอนด์คาเฟ่ขออภัยนะครับเมื่อครู่ตกฟาร์มไปเนาะที่นี่เป็นคาเฟ่สไตล์ธรรมชาตินะครับ ที่นี่เขาจะใช้วัสดุเป็นไม้ไผ่นะครับ พวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ให้อารมณ์เหมือนเราอยู่ในฟาร์ม ในสวน ในทุ่งนานะครับมาถึงครับดูบรรยากาศแล้วก็มาทานอาหารก่อนเลย เดินทางมาไกลครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะสั่งเครื่องดื่มแล้วก็สั่งกะเพราไข่ดาวเยิ้มๆอาหารรสชาติดีกาแฟอร่อย มีเค้กมีขนมอีกหลากหลายเมนูให้เลือก นาชลบุรีฟาร์มแอนด์คาเฟ่ ตั้งอยู่ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เดินทางไม่ไกลมากครับ ใครที่อยู่ใกล้เคียงช่วงวันหยุด ไม่รู้ว่าจะแวะไปไหนดีก็แวะมาได้นะครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อย ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ พาบุตรหลานมาเล่นนะ เด็กๆชอบนะครับที่นี่ที่แวะเข้ามาเด็กเยอะมาลองท้องเสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารน้องๆสัตว์เลี้ยงกัน ฟาร์มที่นี่จะมีสัตว์เลี้ยงหลากหลายชนิดนะครับ ทางคาเฟ่เขาสามารถให้เราเหมาโปรโมชั่นให้อาหารน้องๆสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่เนาะ ใครที่เคยมาแล้วให้อารมณ์เป็นยังไงบ้างเข้ามาคอมเมนต์บอกกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราหากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และมารอลุ้นกันว่าวันหยุดรอบหน้าเราจะไปที่ไหนกัน หรือใครมีที่ไหนแนะนำคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ